นี่มัน คิริโตะคุงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี่นะ ใช่ไหม ใช่ไหมนี่มันเจ้าแห่ง Star Burst Team ดูทรงแล้วดาบสายฟ้าว่ะจริงปะเนี่ย ใจร้าวแอปพรูฟ ดาบสายฟ้า สองเล่มด้วยคิริโตะคุงอันดับหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะมีเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าโชว์โชว์โชว์ดิเอาละจังหวะนี้ครับสตาร์เบิร์ตีฟันสายฟ้าเฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้ารัวๆครับสายฟ้ารัวๆครับสายฟ้ารัวๆครับเฮ้ย ผมบอกตรงนี้เลยนะที่เหนื่อยไม่ใช่เพราะใคร เพราะไอ้ดาบสายฟ้าสามเล่มเนี่ย
อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนะแปดปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย ที พี เซเว่น มีรหัส ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากมาย ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อ ไอ ดี ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
Okay. กันขอร้อง มา มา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  นี่มัน คิริโตะคุงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี่นะ ใช่ไหม ใช่ไหมนี่มันเจ้าแห่ง Star Burst Team น่าสนใจนี่เอาวะเอาวะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะผมนี่คือคิริโตะคุงอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมอะคิริโตะคุงเม็ดส้มเม็ดส้มไอ้เหี้ยคิริโตะคุงเม็ดส้ม โอ้ my god เขารู้ทุกคนเขารู้นะครับเขารู้นี่คือเจ้าแห่งตำรา tier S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  ผมว่ายังไงน้องคนนี้ต้องขอบคุณผมแน่นอนที่ทำตำราที่มีความน่าเชื่อถือขนาดนี้เขาเป็นเมนเม็ดส้มใช่ไหมแล้วเขายังได้อยู่ในตำราใจร้าว tier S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  อีกไอ้เชี่ยโคตรเอาโคตรเอา เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ให้ทุกคนเห็นนะครับว่า แรง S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  เขาเล่นกันยังไงปลอมเหรอไม่น่าไม่น่าปลอมมั้ง ปลอมเหรอตัวปลอมเหรอจริงปะ ชอบจังเทียมมะเร็งแล้วก็เทียมมันมะเร็งจริงแล้วอันนี้ต้องกดคิริโตะคุงนะเอาคิริโตะไป off เลยนะห้ามห้ามแย่ง off เขานะตัวปลอมเหรอไม่ปลอม ตัวปลอมเหรอ
ของคุณเป็นฝ่ายแบก
ใช่เหรอ ไม่ปลอมใช่ไหมอ่ะ
ทีมตรง
เออ
เดี๋ยวเราแบนอาญาแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องแบนอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อย อี พี สอง นะครับ แบกสตรีมเมอร์ของ อี พี ของน้องเอกไฮบิทเอ็กไปนะครับ ก็มีคนดูคอมเมนต์ว่า พี่ไปเล่นกับพี่ใจร้าวหน่อยครับ พี่ใจร้าวเขาไม่ชอบ Allain ครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน stream ของพี่ไม้ใจร้าวนั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้คนดูกำลังถกเถียงกันว่าผมเป็นตัวปลอมหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะโชว์ win rate ไปแล้วกันนะครับ น่าจะเชื่อนะ ถ้ากด win rate ไปเนาะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยู่คอนน่าจะปลอมนี่ดูไอ้เหี้ยชนะ
ชึบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชี่ยโคตรเอาโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงไอ้ดีรอโคตรตึงโคตรตึง
เออ เออ โอเค น่าจะเชื่อแล้วนะฮะ
ทีมของ
Allain เม็ดลุงเขาออกเดอะบีดเฮ้ยมันมีคนออกเดอะบีดจริงๆมันมีคนออกดาบสายฟ้าจริงนะเว้ยเขาเขาออกคี
โอ้ผมได้คอนเทนต์ละ
โกงเล็บดาบสายฟ้ากันไอ้เหี้ยตีโคตรแรง
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราจะออกเป็นดาบไฟฟ้าทั้งหมด ห้า เล่มเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไหวไหมนะ ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับไอเทมตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ แต่เบสไปที่ดาบไฟฟ้านะ
ไอดีรองก็ต้องเป็นต้องเหมือนกัน
อืมอ๋อ ไอดีลองเป็นส้มเหมือนกัน สภาพ
ไม่ได้บอกไอดีรอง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 
เออ ไอดีลอง
อันนี้ถ้าฟังอยู่ลองเขียนหน่อยว่าตัวจริงตัวปลอมเขียนปุ๊บเชื่อเลยเขียนปุ๊บเชื่อเลยเออเชื่อเลย
เขียนไม่ได้ <coughs> โอเคเลย
รอดูฝีมือฝีมือถ้า first บัต
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ
เป็นตัวจริงแต่ถ้าโดน
วี
first เป็นตัวปลอม
ก็แย่ละ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรู
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
อ๋ออดีต beta test เนี่ยเออ
จะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไหนยังไงเราก็ไม่โดนเวเลสเฟิร์สบัตอยู่แล้วนะ
นี่ไงดูมี skin ด้วยคนบ้าอะไร
ค่อนข้างยากนะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
ซื้อ skin คีโตะขั้นสองในไอดีลองเชี่ยมีแต่คนบ้าซื้อจริง โอ้จริงมาไอ้นี่น่าจะตัวจริงทุกคนคนคนปกติเขาไม่ซื้อ
เฮ้ย skin limited เลยนะเฮ้ย
หรอกเชี่ยซื้อแม่งแพง เออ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 ตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะ
หืมเสียงดังมาก
ดูดิดูดิดูเต้นดิเขาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออสตาร์เบสโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอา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 วะแม่รู้กูจับกล้องเลยตับตับใหญ่โอ้โหโอ้โห
เสียงกดจอดังมาก ชึบ ผมรู้แล้วว่าทำไม
เชี่ยโคตรตึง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 
เม็ดส้มมาเล่นถึงเล่นไม่ได้ โอ้โห โคตรกดดัน
อวยปะโคตรอวยอวยอวยจัดเลยอวยจัดเลย
แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า
อวยจัดเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าผมแบบ
ใครกันแน่ที่จะต้องตกใจนะนะ
ชอบแบบเอาแต่ด่าเน้นเอา เน้นอวยนะโอเคตอนนี้ผมเน้นอวย
โหดูท่าเดินดิครับท่าเดินโคตรเท่เท่จริงท่าเดินเท่จริง
โคตรปั่นเฮ้ยตายเนี่ย โอเค
ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุงต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุงต้องเร็วกว่าอีกสองหนึ่งก็ไหวจริงสองหนึ่งไหวไหวไหวอย่าหนีไหวไหว
น่าจะตายโอเคเราเราเนี่ยจะตายนะครับ ไม่ได้ แต่น่าจะตายนะเมเลสอะ
อันนี้เขาเกรงใจผมนะเขาเกรงใจผมถ้าเขาไม่เกรงใจผมผมโดดตัว เอ๊ะ
อ้าวตัวเลนเรียบร้อย
จริงมันมันเล่นลอริออน
หิวไง เรียบร้อยเลยบ๊ายบาย ไม่มีแดดแล้ว
เออหรือมันไม่ได้เล่น
สวย สวยฮะสวย
หรือว่าลอริออนนี่ก็เป็นลอริออนเมส้มเหมือนกันแกะมาแล้วเหรอ
<laughs> มาเรียนเป็นส้มเฉย
เริ่มงงแล้ว เอาดิ เอาสตาร์เบิร์ดคอแล้วกันมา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 
ไป เฮ้ยจะตายนะ
เฮ้ยเชียไปตัดเวฟด้วยวะ ทำไมทีมตอนนี้ไม่ได้กันจริงจังวะทุกคน
อ่าเรียบร้อยตาย
ต้องเอาแล้วต้องคิดตรงต้องเอาต้องเอาตำรวจแล้วตำรวจแล้ว
ชุบ
อุ้ยสตาร์เบอร์ตี้ว่ะเฮ้ยโคตรเท่เลยครับโคตรเท่เลยครับ
ถ้าใครโดนป้อมตีตายวะ
เดี๋ยวผมอยากดู react ตอนผมขึ้นดาบไฟฟ้ามากๆเลยตอนนี้เขายังไม่รู้นะว่าผมกำลังจะขึ้นดาบไฟฟ้า
เวคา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  อ่ะไอ้บูหัวเขาพูดที่กิจเล่นไม่สักอันเลย เออเออเออ ท่าจบคืออะไรท่าเต้นเหรอ
เข้าได้ ถ้าไปได้จ่ายหนึ่งสองแล้วเข้าได้เลยนะครับ
ไม่มีผมไม่มีท่าเต้นเหรอมีท่าเต้นเดียว
เฮ้ย ทาชิโอ้ว่าแล้ว
จกกรีเหรอจกกรีเอ้ยเอาเอาสองหนึ่งยังไงคิริตะคึง
โอ้ย โอ้โหสามตัวสภาพ
คิริตะคึงยังไง บอกแล้วตัวปลอม เมต้องปลอม
ตัวผอมก็แย่แล้ว
กลัว
ใครมันจะไม่ไหววะแม่งมาเลนล่างบ่อยจังวะเฮ้ย
หนึ่งสามก็ต้องไหวนะผม
โอเคเราจะได้
เดี๋ยวนะเทนเทนเอาสปินมาเหรอวะ ฮึบโอเคออกก่อนออกก่อนนะครับออกก่อนนะครับออกก่อนนะครับ
ตกเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเขาออกดาบสายฟ้าเหรอ
<laughs>
Allain ออกดาบสายฟ้าชิ้นแรกเหรอวะ
สวย
จริงเหรอ ใช่เหรอ work เหรอ
ในที่สุดเขาก็รู้ตัวแล้วครับพี่ไม้รู้ตัวแล้วว่าเราจะออกดาบไฟฟ้าชิ้นแรกนะนะ
ใช่ไหมเขากำลังขึ้นดาบสายฟ้าป่ะหรือขึ้นทารอน ไม่น่าใช่ป่ะ หรือเขาจะขึ้นธนูฟ้า
โอ้โหคิดจริงจังมาก
อาจจะเป็น item ใหม่ของเม็ดส้มที่เขาต้องการจะบอกผมเป็นแบบ
<laughs> ติ๊งเรียบร้อย
spoil ไง spoil ดูช่องผมก่อนแล้วค่อยดูช่องเขาใช่ป่ะ
เอาไปอีกเต็มหนึ่ง
ดูทรงแล้วดาบสายฟ้าว่ะจริงปะเนี่ย
<laughs> ตกใจตกใจแน่ๆ
นี่มัน สาวกใจร้าวนี่นะ นี่คือสาวกใจร้าวของจริงออกดาบสายฟ้าชิ้นแรก ออกได้เพราะ damage เยอะแต่มันไปออกคีชิ้นแรกไม่ดีกว่าหรอหรือมันอยากเอาวิ่งเร็วมาใช่ไหมแต่ความเร็วโจมตีมันก็เปลี่ยนเป็นพลังโจมตีได้นะ
ตายเนี่ย
หรือยังไงวะไหนไหนโชว์ดิโชว์โชว์โชว์ดิโชว์ดิอ่ะแล้วจังหวะนี้ครับสตาร์เบิร์ตีฟันสายฟ้าเฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้ารัวๆครับสายฟ้ารัวๆครับสายฟ้ารัวๆครับเฮ้ย
ชุบ
Unlimited Power เชี่ย Allain ดาบสายฟ้าชิ้นแรกว่ะหรือว่า ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานช็อตเปรี้ยเปรี้ย ตอนนี้เราจะยังไม่เปิดดู item เขาเราจะมาเปิดลุ้นทีเดียวแต่ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานเปรี้ย
ถ้าเกมเป็นอย่างนี้ผมจะออกได้ห้าเล่มนะครับ
มันจะเป็นอย่างที่กูคิดหรือไม่
ถ้าเกมยังโฟอย่างนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเกมเราเริ่มตามเรา
เออเอาบวกกัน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 
ไม่น่าไหวเพราะว่า
ฮัลโหล
damage เขาจัดอยู่นะครับ
ulti พี่คือจกจีหรือเปล่าจกจกตูดก็ได้ผมจกจกจกท้องก็ได้จกตูดจกได้หมดครับ
พี่มันแปลกๆละ อะไรวะอ๋อ <laughs>
อยากจกเร็วจกเร็ว เออ
ของ Allain
ใจร้าวแอปพรูฟ ดาบสายฟ้าสองเล่มด้วยคิริโตะคุงอันดับหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะมีเล่มสามเล่มสี่เล่มห้า ดีกูชอบ กูชอบ ดี ออกให้หมด มึงออกมาให้หมด
เวลาตัวเดียวน่าจะไหวอยู่นะโอ้แต่ไม่ได้วะ
สวย
คือเซตดาบไฟฟ้าเนี่ยมันมันโอเคนะครับแต่ว่า
มันเอากูแล้ว
มันไม่สามารถไฟกับพวกแบบทาชิอะไรแบบนี้ได้นะ
มันเอากูแล้ว คิริโตะคุง ดาบสายฟ้า ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็น meta ใหม่เฮียกูก็หวังดีนึกว่าแบบเฮ้ยเป็น
<laughs> โคตรจริงจัง
meta นะต้องการจะโปรโมท
เฮ้ยโห
item นะ
โอ้โหสี่ตัว
เอาละ เอากูแล้วเฮ้ยเรามาสตาร์เบิร์ดทีมรวมร่างเนี่ย เอางี้ดีกว่าถ้าตานี้เราชนะขึ้นมาแล้วทุกคนทุกคนต้องสรรเสริญคิริโตะดาบสายฟ้าห้าเล่มนะเพราะว่าเขาคืออันดับหนึ่งนะคุณคิดว่าเขาออก item โกหก คุณคิดว่าเขาโกหกเหรอครับกับดาบสายฟ้าห้าเล่มไม่
สภาพ
มันใช้แล้วมัน work ไง โอเคนะ แล้วถ้าแล้วถ้ามีใครบอกว่าเจอคิริโตะสายฟ้าห้าเล่มไม่ต้องโทษกูนะไปโทษ
เฮ้ย อันติ
ไปโทษเม็ดส้ม
ไม่ได้วะ
ไม่เกี่ยวกับกู
เฮ้ย ชุบอืม เกือบตาย ผมว่าเริ่มแปลกๆกันนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยทำไมไอ้ไอ้ตูเลนแม่งแรงจังวะทุกคน
ผมว่าเริ่มแปลกๆละเริ่มแปลกๆละ
อ้าวผมปิดกล่องข้อความเอ้าผมไม่เห็นเอาใช่หรอ เขาลืมดูเขาลืมดู
เฮ้ยตาย
ตายแล้วอุ้ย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 ช่วยช่วยช่วยสตาร์เบอร์สตีฟแล้วเอาเหี้ยตายไปเลย
โอ้โหชิบหายละ โอ้โห ฉันจะตายอยู่แล้ว
ว่าผมต้องออกทอยว่ะไม่งั้นแม่งยืนไม่ได้เลยคนแม่งโคตรแรงเลย
ผมว่ามันไม่ไหวว่ะผมต้องออกของกันละไม่งั้นแพ้แน่ๆผมดูทรงเกมละ โอเคเราจะจบดาบไฟฟ้าเพียงเท่านี้นะครับผมว่าได้แค่นี้นะ
ต้องออกทอยต้องออกทอยละไม่งั้นยืนยืนไม่ได้ทุกคนแม่งแรงมากเลย
ไม่งั้นแพ้แน่ๆนะครับ คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับอ่า ของเนี่ย
ขอแหกตำราออกทอยชิ้นหนึ่งเออดีดีดีที่น้อยมันก็ยังคิดทันนะยังดีคิดทันอยู่ถือว่ากลับตัวกลับใจเป็นคนที่ดี
มันค่อนข้าง แย่นะครับ ถ้าออกของเดิมซ้ำนะ แต่เทรดตัวต่อตัวเนี่ยน่าจะชนะได้อยู่นะ
นะครับลงเลือกตั้งรอบหน้าฉันจะเลือกนายนะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ไม่ช่วยไม่ช่วยตีเลยฟันเลยดาบดาบดาบสายฟ้าห้าเล่มโหดอยู่แล้ว
ต้องออก
เอากูช่วยแล้วกันกูช่วยแล้วกันกูช่วยแล้วกัน
<laughs> เอ้าเชี่ย มันก็แม่นเกินเพื่อน
เฮ้ยทำไมดาบสายฟ้าสามเล่มมันสู้ทาชิไม่ได้อ่ะ
<laughs> มันไม่มีตัดเลือดไง
ไอ้จะตายก็
เดี๋ยวผมต้องรีบแก้ item นะครับเราต้องออกทอยแล้วออกตัดเลือดไม่งั้นแพ้แน่
ดาบสายฟ้าโดน nerf จริงจริงจริงไอ้เหี้ย item ระดับโปร nerf เลยวะ
โอเคโอเครอก่อนนะครับรอก่อนนะครับเอาละคิริโตะคุงกูมาละคิริโตะคุงจะมารับแล้วคิริโตะคุง
ชึบชึบ ชึบ ไม่ได้ฮะ เราก็จ่าย damage ได้อยู่นะครับแต่ว่า เออ
ตอนนี้คือเขาจะจับใจเนี่ยผมบอกเลยนะว่า
เราบางมากครับ ตอนเนี้ย
item ในการจะออกก็ยากตอนนี้จน
จนใช่
คิริโตะกูรอดจนกว่าโลมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราต้องจริงจังแล้วครับ
เฮ้ยดาร์กจะเกิดแล้ววะ
ตอนแรกกะจะมา ดาบไฟฟ้าห้าเล่มจริงๆแหละครับแต่ว่ารู้สึกว่า
เดี๋ยวผมไปตัดคลิปสักกองหนึ่งก่อน
เราต้องแก้เกมให้เขาด้วยนะครับ
เพื่อบีบบีบให้มันขึ้นไป เออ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 
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอ อ
สวยครับสวยครับสวยครับกำลังดีครับกำลังดีครับกำลังอร่อยครับ
เราต้อง speed สูงครับแต่ว่าตอนนี้เราควรจะมีของกันก่อน
โอเคโอเคใจเย็นนะ
ถ้าตูเลนตายทีมเราจะได้ง่ายครับโอเคเราได้ทอยแล้ว
โอเคสวยครับสวยครับสวยครับต่อไว้ต่อไว้ต่อไว้ไอ้เชี่ยทาชิมันมี stack ว่ะ อ่ะกูช่วยยังไงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เออเออสวยสวย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอเคโอเคถอยได้ถอยได้ถอยได้เราดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวคิริโตะคุงมันจะแยกกันอยู่
ใจเย็นครับทุกคน ผม speed อยู่ ใช่ใช่ใช่
โอเคสวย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 ไปเลยไปเลยคิริโตะคุงคิริโตะคุงไปเลย
เอ่อถ้าฝากถึงคนที่จะออกดาบไฟฟ้านะครับผมออกแค่เล่มเดียวพอนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกชิ้นแรกด้วยนะครับเคปเซนติ
ไหน ท่านหลีทำได้ยังไงอะ ไปเลยคิริโตะ
เป็น item critical ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม
คุง ฉันฝาก ไว้กับนายนะ
ป้อมกลางได้
คิริโตะคุงไปตีป้อมแล้ว
ถ้าไม่มีใครกลับมา โอเคชัดเลย
คิริโตะคุงอ่ะ ไอ้นี่น่าจะเป็นตัวบั๊กไอ้นี่ตัวบั๊กตัวบั๊กเลยคิริโตะคุงกูตีไม่เข้า
ได้อยู่ ชึบตายเฮ้ยเชี่ย โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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 
ไปรีเทส
แปลกๆแล้ว
เชี่ย โอเคคิริโตะคุงมีดัดมีตัดเลือดแล้วโอเคเราอาจจะสู้ไหวหรือเปล่าการเจ็บ
ไหวฮะแต่ว่าต้องกันเรื่องนี้ให้ได้ก่อน เดี๋ยวเราต้องขายดาบไฟฟ้าชิ้นหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบคีนะครับ
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้ตูเลนแม่งก็แรงที่หายเลยเปรต
เอา cri damage จาก
ตูเลนมันโพมึงปาทีกับครึ่งหลอดไอ้เวน
เคปเซนติมาก่อน อยู่ดีก็จริงจังนะ
ออกมูลาดีกว่าเออไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์แล้วมีมีออกไปแล้วครับ
ตอนนี้เรารวยแล้วนะครับ
ไม่มีตังค์ค่ะ
ใจเย็นครับ
โอเคโอเคกำลังแบบอารมณ์เจาะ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 เฮ้ยดับดับขี้มาแล้วขี้ใหญ่มาแล้วคิริโตะคุงกำลังเปลี่ยน item เพื่อพวกเราแล้ว
ใช่
จงปราบปลื้ม
ไม่งั้นยังไงก็แพ้นะครับ ดาบไฟฟ้านี่เจ๊งเรียบร้อยนะครับ เรื่องที่สอนให้รู้ว่าไอเทมมันก็ดีแหละครับแต่ว่า
ผมว่าผมต้องออกมูลาแน่ก่อนทุกคนถ้าถ้าตอนไม่ตีหัวแม่ง
มันไม่ควรจะออกชิ้นแรกแล้วก็ไม่ควรออกหลายชิ้นแล้วก็ไม่จริงๆก็ไม่ควรออกหลายชิ้นทุกไอเทมนะครับ
แม่งตีโคตรเบาเลย แน่ได้ที่ตีกองหนึ่งผมว่าน่าจะได้มูลาละ เข้าไปดูนิดนึงเข้าไปดูนิดนึงเข้าไปดูนิดนึงเดี๋ยวผมผมดันผมดันคลิปสักกองหนึ่งก่อน
เข้าเลยเข้าเลยเพื่อน
เออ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 
เราเอาเอลสูนะครับ
มาตีมาตีทันได้ไงวะ
ไม่มีแช่นะ มีตายเกิดอย่างเดียว
ไปเลยคิริโตะกูไปเลย
ชึบ
อ้าสวย
ต่อได้ต่อได้เพื่อน
ช่วยหน่อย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 
เชี่ยเกาะอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวผมดันผมดันให้ผมดันให้ดูเลือดเอาดูเลือดมาเอาดูเลือดมาเพื่อตีคลิปเราเพิ่มเลือดไปเลยไปเลยไปเลยอ้าสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ดาวไม่ได้ช่วยด้วย
อืม ตอนนี้เราตีเข้าแบบต่างจากตอนแรก มากๆนะครับ เดี๋ยวเราเองเดี๋ยวเราเอง ตาย
ดัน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 
ได้ล่างนะครับ
ไปไปไปขวาขวาขวาลอยยอดคุมลอยยอดคุมขวา
โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เออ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  ขวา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  ไหวปะไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วฮึบ
ตายเกิดก็ควรออกอยู่แต่ว่าเงินไม่น่าพอตอนนี้น่าจะต้องล็อกชิลก่อนครับ
เออเออเออ เออเออไอ้เหี้ยตีแรงกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
แต่ล็อกชิลเราไม่สามารถรับทาชิได้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยเกี่ยวได้ปะ
skill สอง
มาล่อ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 
ได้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 ตัวเล็กไม่อยู่
เฮ้ยสวยสวยสวย
เชี่ยไม่โดน
หาที่ตายสวย ไปเลยไปเลยตามมาตีมากูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ถอยก่อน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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปฏิรักปฏิรักปฏิรักลุกกลับมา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 นะ
เชี่ยไม่น่าทันแล้วเพื่อน เอื้อ
หายแล้วมึง เฮ้ยปฏิทันปะตีทันปะ
ไม่ทันครับไม่ทันครับอย่าครับอย่าตีครับ
ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูตีโคตรเบาเลยชิบหายกูตีใครเข้าวะเนี่ย ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีเบาเกิน
เวนอม
เดี๋ยวกูให้กูให้แห่
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรา บวกได้ทุกตัวครับ
เฮ้ยรอซ้าย โอเคสวย อ๋อมึงตูเลนโคตรเจ๊ตูเลนแม่งโคตรแรงเลยมึง
ถ้าชี้เขาออกของ แบบ ฉลาดจัดเลยนะคือแบบมีแบบมีหมัดมี อ่าล็อกชิลมีของกันคือที่เราตีไม่เข้าเลยครับ
โอ้ย
ตายแล้วเนี่ย สวย
สวยเอา อุ้ยแรงมากแรงมาก
คือถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่ไม่ใช่ตัว True Damage นี่คือเอาทาชิลงยากมากนะครับ เพราะทาชิ ulti ก็ได้เกาะ
สวยไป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  go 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 ทันปะวะทันปะทันปะมันตีล้างอยู่ตัวมัน
ล็อกชิลก็ได้เกาะหมัดก็ได้ เกาะ ดาบกันเวทก็ได้เกาะอีกคือเกาะมันเลยแบบเยอะมากครับ ต้นเกมเลย trade ไม่เข้านะ
เอาที่มันตีล้างว่ะไอ้ทาชิอยู่นี่ฆ่ามันก่อนเลยเอาทาชิเลยมาตีแล้วมาตีแล้ว
อันนี้โยนนะทาชิอะโคตรโยนเลย
ไอ้นี่มันโชว์ออฟมันโชว์ออฟมาตีแล้ว
ถ้าเขาตายคือจบ จบแล้วฮะ
เออ จบเลยได้ปะจบได้ปะจบได้ปะ
จบแล้ว
เฮ้ยจบเลยจบเลยจบเลยมามามา
โอเคครับ จบคอนเซปต์เกียนสตรีมเมอร์นะครับผมก็ดาบไฟฟ้านี่คือจริงๆก็คือจะออกพยายามออกให้ได้ห้าเล่มนะครับ
เฮ้ยตอนนี้เขาบอกมันบั๊กบั๊ก item บั๊กซื้อ item ปะ
แต่ว่าทำไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ต้องดูแล้วว่าติดบั๊กก่อน
ก็อย่างที่บอกต้นคลิปว่า
บั๊กวางคลิปไว้วางคลิปไว้กูโตดเองไอ้ตัดมาดิ
จะพยายาม แก้ไอเทมนะ ไม่งั้นแพ้แน่ๆนะครับ เวนอม สวย
สวยครับสู้เขาสู้เขา
ตายหมดแล้ว ตีป้อมครับ
โดน
ไม่ได้เกิด ชึบ เรียบร้อย
ตีป้อมไอ้เหี้ยตีป้อมตีตีป้อม
สวย โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการมาเล่นกับพี่ไม้ใจร้าวนะครับ
เออ
ก็ค่อนข้างสนุกมากๆเลย แล้วก็กดดันมากๆเลย น่าจะเป็นคนแรกที่ทำให้ผมกดดันได้สุดๆตอนผมเล่นนะครับ
ผมบอกตรงนี้เลยนะ ที่เหนื่อยไม่ใช่เพราะใคร เพราะไอ้ดาบสายฟ้าสามเล่มเนี่ย
<laughs> โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปเล่นกับใครก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม
มึงตีทาชีไม่ลดเลย แม่งก็ฟันไปสิ
ก็ วงเล็บไว้ด้วยนะครับว่าให้ไปแบกหรือให้ไปเกรียนนะครับ
แม่งก็ ไอ้ทาชีก็ยืน กูไม่ลดมึงจะเป็นลูกเจมที่ไหนกูไม่รู้แต่กูไม่ลด
น่าจะประมาณนี้แหละครับวันนี้
เหนื่อย
ตึงเลยฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับผม บ๊ายบาย
พี่ไม่ใช่ป่า